เก้าสิ่งเก้าอย่างเก้าคำถามที่คุณอยากรู้ว่าหูเราชวนให้คุณได้มาดูว่าคนที่คุณชื่นชมปลื้มจนแทบตายตัวตนแท้จริงเขานั้นเป็นเช่นไร เก้าสิ่งเก้าอย่างเก้าคำถามที่คุณต้องรู้ว่าหูเราชวนให้คุณได้มาดูเรื่องราวมากมายมากมายดูที่ไหน ใน
สนับสนุนโดย The Pizza Company
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ สวัสดีตอนสายๆของวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้ค่ะ เรามาพบกันเป็นประจำนะคะ และนี่คือครั้งที่ 2 ของเราแล้วกับนายณสยาม 9 สิ่ง 9 อย่างในทุกย่างก้าวของแขกรับเชิญ ที่คุณจะได้รู้ว่าอีกมุมหนึ่งของชีวิตเขาเขาใช้ชีวิตยังไง เขาผ่านอะไรมาบ้าง แล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราจะเป็นใคร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
สำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะครับเธอคือนักร้องสาวเสียงดีเยี่ยมแห่งยุคนี้ และเป็นเจ้าของบทเพลงฮิตที่เข้าถึงกลุ่มคนทุกเพศทุกวัย
ไม่ต้องรู้ว่าเราพบกันแบบไหน ได้ยินไหมได้ยินไหมห่างแค่เพียงเอื้อมมือ ยิ่งเธอเป็นนักสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ก็จากไป
แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าอีกมุมหนึ่งของชีวิตร็อกเกอร์สาวคนนี้เธอมีความฝันว่าอยากเป็นบาริสต้าคนธรรมดาธรรมดาประจำร้านกาแฟเล็กๆของเธอเอง เธอคือดาเอ็นโดรฟินนั่นเองครับ
อ้อมนัดแขกรับเชิญเอาไว้เช้าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วเวลาเช้าเราควรจะกินกาแฟ นัดร้านกาแฟ หากาแฟร้อนๆกินรอแขกรับเชิญกันสักหน่อยก็ดี เพราะวันนี้อ้อมมาเร็ว
รับอะไรไหมคะ
มีกาแฟร้อนอะไรก็ได้ป่ะคะไม่เข้มมากค่ะ
ค่ะถ้าเกิดอยากชิลๆวันนี้ก็แนะนำกาแฟร้อนคาปูร้อนค่ะเอาเป็นโรบัสต้าอาราบิก้าผสมกันไหมคะพี่
โอ้โหน้องคะ
ครับ
มีใครเคยบอกน้องเขาว่าหน้าเหมือนนักร้อง
เยอะแยะพี่
เขาบอกว่าน้องหน้าเหมือนใครคะ
เขาบอกนั่นเหมือนพี่มาช่าค่ะพี่มาช่าค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวพี่มาเอาหนังสือตาแล้วหนีบให้น้องหน้าแฟบเลย แหมทำไมมาเร็วอะนะ
เฮ้ยพี่ไม่ใช่
เรานัดกันไว้สายกว่านี้ไม่ใช่เหรอคะ
คือวันนี้อยากมาใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะใช่
แบบ
ทำไมทุก
มาอยู่ในร้านฮะ
ชีวิตมันหมดไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่สิเห็นไหมดูแต่งตัว
นึกว่าเด็กนักเรียน
บาริสต้าสาวเฮ้ยจริงเหรอเหมือนอะไรเนี่ยไม่ใช่นี่เป็นยูนิฟอร์มของที่นี่
นึกว่าเด็กนักเรียนนี่ไปเรียนที่ไหน เหรอคะอ๋อเหตุนี้จึงนัดพี่มาที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
มาทำอะไรที่นี่หรือว่ามา
มากินกาแฟชิลๆ
อะไรไงเนี่ยวันนี้ว่าง
ว่างค่ะ มาชุดขนาดนี้บอกว่าอยากมาเรียนรู้การทำกาแฟด้วย
โอ้จะเลิกร้องเพลงแล้วคะ
เปล่าค่ะไม่ได้เลิกนะคะเรายังรับงานทุกอย่างปกติ
แม่กะว่าจะฟันศอกเลยถ้าเลิกร้องเพลงจะบอกว่าติดต่อแทนไหม
นะวันนี้ก็เลยบอกว่าชวนพี่อ้อมมาชิวๆด้วยกันกับวันหยุดของดาด้วย
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูนะคะวันหยุดของดานั้นเขาทำอะไรแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับการร้องเพลงแล้วมันจะทำให้หล่อหลอมเป็นตัวเธอได้ขนาดไหนค่ะ ไปไหม
ไป
ไม่ใส่แว่นแล้วนะ
นี่เอาอะไรปะ
เฮ้ย
ร้านน่ารักมากเลย
ตรงไหน น่ารักปะ เปิด24 ชั่วโมงนะ
เหลือเชื่อ
ไม่น่าเชื่อนึกว่าที่เที่ยวแต่ไม่ใช่คือดามาฝึกงานที่นี่ด้วยเรื่องของการทำกาแฟ
อยากทำเป็นเพราะเราดื่มทุกวันเลย
กาแฟอยู่ในชีวิตประจำวันปะ
ก็ถือว่าอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ
และอยู่ในหนึ่งในหมวดที่เรากำลังจะคุยกันปะคะ
ใช่
รายการของเรานะคะแน่นอนค่ะ3หมวดใหญ่ๆที่จะแบ่งมาทั้งหมด9อย่างด้วยกันหมวดแรกเรื่องของ passion หมวดที่2เป็น idol อีกหมวดหนึ่งก็คือเรื่องของ inspiration กาแฟอยู่ในหมวด
ได้ หมวดแรกเลย passion
passion ของดาคือ
จริงๆแล้วดาว่า ทุกๆอย่างในชีวิตตอนนี้ค่ะมันเหมือนเป็นงานศิลปะปึ้งตื่นมา แต่งหน้า
ศิลปะเนี่ยมันคือเรื่องของการแต่งเติมแต่งแต้มทำให้มันสวยอะไรเงี้ย
ถ้าเรื่องแรกที่เราคิดถึงในชีวิตที่ต้องออกทัวร์หนึ่งวันเนี่ย
คือการแต่งหน้า
ใช่
ถือเป็นงานศิลป์เพราะอะไรเพราะมันต้องแต้มหน้า
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานตัวเราเอง ชอบวาดเขียน
และทุกวันนี้อย่างทำงานอย่างเงี้ยเราแต่งหน้าเองป่ะคะ
อย่างเช่นวันนี้ก็ใช่ค่ะ
วันนี้ก็แต่งเอง
ใช่
คือเป็นคนชอบที่จะแต่งหน้า
ชอบแต่งหน้าขัดกับ <laughs>
เฮ้ยมันก็ไม่ขาดเพราะบุคลิกคือดูเป็นคนแต่งตัวนะชอบแต่ไม่นึกว่าจะชอบแต่งหน้า
เนี่ยแหละ และมีความสุขไปกับมันด้วย
มีความสุขกับการแต่งหน้าและขาดมันไม่ได้นี่มันถึงขั้นติดเลยทีเดียวและถ้าอย่างนี้เนี่ยที่อ้อมได้ยินมามันจริงหรือเปล่าเขาหรือเขาอำอ้อมเล่นเรื่องบอกว่าดาอยากจะมีอายไลเนอร์เป็นของตนไม่ใช่ซื้อนะแต่สร้าง
อยากสร้าง
ยังไงฮะ
เพราะว่า หนึ่งเป็นคนติดอายไลเนอร์ใช่ไหมแล้วก็สาว
เดี๋ยวนะโทษนะอายไลเนอร์มันคืออันไหน
ๆอายไลเนอร์คือที่เราขีดดินสอเขียนตา
และคือที่พี่ดาเขียนเกินมาถึงเนี่ยคืออายไลเนอร์
ใช่ เขียนกันมาถึงนี่เลย
ถึงเนี่ยใช่ไหม
ใช่
คืออายไลเนอร์คืออันนี้แหละที่ดาอยากเป็นเจ้าของ
ใช่ค่ะบอกว่าเฮ้ยเราใช้ของคนอื่นประจำอย่างเงี้ยทำไมเราไม่สร้างแบรนด์ตัวเองคิดไปจนถึงกระทั่งแบบว่าแพ็กเกจจะต้องเป็นลายเสือสีชมพูดำนะต้องแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยถึงขนาดนั้นเลยค่ะ
อ่าฮะ นี่หนักคอเนี่ย
หนักข้ออยากได้จริงๆเป็นโปรเจกต์หนึ่ง
นี่เอาจริงเหรอ นี่คือ passion จริงๆเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต่นี่คือ
<laughs> ใช
passion ที่ตื่นขึ้นมากับการแต่งหน้าเนี่ยคือสิ่งสำคัญแต่งหน้าและกาแฟก็กินแล้วมีสักอย่างไหม
ใช่ เมื่อมีวันหยุด
อ่าฮะ
ผู้หญิงเนี่ยมันคู่กับช้อปปิ้ง
แล้วผู้ชายที่ชอบช้อปปิ้งเป็นผู้หญิงตรงไหน
พี่อยากจะเป็นผู้หญิงไงคะ
ถ้าผู้ อ๋อเหรอฮะไม่ใช่เราผู้ชายธรรมดาก็ช้อปปิ้งได้นะฮะ
ช้อปปิ้งได้แต่ว่าเราวันหยุดน้อยนะคะเรื่องช้อปปิ้งมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า
อ่าฮะ
happy
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสวนจตุจักรสวนรถไฟอะไรพวกนี้มากกว่า
ชอบเดินสวน
ชอบเดินสวนนะร้อนหน่อย
ร้อนหน่อยแต่ว่าได้ของอย่างไปสวนจตุจักร
ใช่ ค่ะ
จะมีไหมคะไปโซนไหนเป็นพิเศษ
ก็จะต้องมันมีสองโซนที่เป็นเสื้อผ้าเลยก็คือเดินตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงเย็น
แล้วนอกจากเสื้อผ้ามีได้อะไรจากสวนจตุจักรไหมคะ
ก็มีอีกเรื่องนึงที่วันช้อปปิ้งเข้าไปเพราะว่าดาไม่ชอบดาเป็นคนสมาธิสั้นมั้งคะ hyper อ่านหนังสือไม่เป็น
อือฮึ อือฮึ อ่า
พยายามอ่านหนังสั้นเรื่องสั้นไม่เป็น
อ่า
ไม่ได้
อ่า
หนังสือของดาที่สำคัญที่สุดคือพวก DVD ทั้งหลายค่ะ
DVD ที่ไปดูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอะไรเรื่องของหนังหรือว่าเอามิวสิกวิดีโอหรือว่าคอนเสิร์ตคะ
จะมีทั้งหนังนะคะแล้วก็สะสมหนังสะสมคอนเสิร์ตพวกสมาธิสั้นแบบนี้ ก็จะได้จากพวก DVD และภาพเคลื่อนไหวและเสียงพวกนี้นั่นเอง
ในการช้อปปิ้งมัน่ไม่ได้ว่าช้อปปิ้งสักแต่ว่าช้อปปิ้งเราได้ความรู้เราหาทางที่จะเติมตัวเองให้เต็มด้วย
ใช อืม ใช่ค่ะ ใช่นั่นคือวันหยุด
นะคะนี่ก็คือวันหยุดของดากับ passion 3 อย่างนะคะกาแฟ ช้อปปิ้งแล้วก็แต่งหน้านะคะ
<laughs>
แต่ว่าไหนๆเราคุยกันมาถึงขนาดนี้แล้วพี่ยังไม่ได้กินกาแฟเลยฮะน้อง
เออโอเคนี่เดี๋ยว
ไหน อธิบายให้ฟังดิอ่านไหนลองสาธิตพี่อ้อมดิ
วันนี้ บอกแล้วค่ะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่ามีเวลาอยู่กันนานๆ
อ่าฮะ
จิบกาแฟร้อนๆดีกว่า
อ่ะ
เราว่าเรามีคาปูชิโน่ hot คาปูชิโน่ของร้านใช่ไหมคะวันนี้ก็
กะโชว์ hot คาปูชิโน่ฮะ
เฮ้ยเป็นจริงๆ
โอเคงั้นพี่สั่งเอสเปรสโซ่
เฮ้ยเอาที่ทำเป็น
อ๋อที่ทำเป็นเฮ้ยคาปูชิโน่อ่ะ
โอเคค่ะ
โอเคป่ะคาปูชิโน่อ่ะ
<laughs> อันนี้ได้
เออไหนทำดิ เฮ้ย ให้ทำเป็นเว้ยเฮ้ยทำเป็นเนี่ย
ดูดีปะ เฮ้ยพี่
เฮ้ยแต่เก่งเป็นพี่พี่ทำไม่ได้
เรารู้แล้วว่าเฮ้ยทำไมกาแฟทุกคนถึงแบบ มันมีกาแฟนู่นนี่นั้นนั้นนั้นนี้แล้วก็ต้องมีแบบท็อปปิ้งมีนู่นนี่นั่น
อันนี้ถ้าดาไม่เคยมาเรียนตรงเนี้ยดาจะรู้ไหมว่าคาปูชิโน่ใช้กาแฟแค่นี้เอง
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เพิ่งรู้วันนี้ค่ะพี่
อ้อมก็ไม่เคยรู้
We're getting lonely. Get up the down with some. Look! Just not a job not. We're playing the game.
ขอชิมกาแฟดาเอ็นโดรฟินทำให้หน่อยก็วะ
เชิญค่ะ
เพลงปกติก็เคยได้ยินแล้วแต่กาแฟเนี่ยไม่เคย
เบาๆนะเดี๋ยวลวก เฮ้ยพี่เดี๋ยวแป๊บนึงร้อน
อะไร อ๋อนี่มันได้กลิ่นอบเชยนะ
ดูดีอ่ะ
เฮ้ยดูดีดาถ่ายรูปเก็บไว้ป่ะแล้วไว้บอกที่บ้านขึ้นอินสตาแกรมอย่างที่เขาทำกันไหมว่านี่คือกาแฟแก้วแรกของฉัน เคยเอาเปล่า มันร้อน ร้อน ลิ้นมันร้อนจริง
ก็มันร้อนล่ะ ปากพอง
ลิ้นพองเลยอะ
ดูดิควันยังขึ้นอยู่เลย
ดาก็ดาว่าไม่ไหวเหมือนกันนะ ให้ลิ้นพองอะ ร้อนจริงกินดูดิ กินอีกมุมนึงดิ ร้อนจริง ร้อนไหม
ร้อน
กินน้ำปะล่ะ เบรกเถอะพอแล้วไม่ไหวแล้วร้อนเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาใหม่ไม่ไหวจริง
เรื่องราวมากมายดูที่ไหน ในสยาม
กลับเข้าสู่
ใจกัน
พูดไม่ครับ กลับเข้าสู่เบรกที่สองของเรานะคะน้องทำอะไรแก้ตัวให้พี่ได้ไหม
จะบอกว่ากินให้พี่หายลิ้นพองก่อน
น้องอร่อยมา
ดีขึ้นไหม
แปลกดี ดีดีดีขึ้นแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวเราต่อกันที่เบรก2ดูกันนะคะว่าวันนี้ดาจะมาบอกเราว่าไอดอลของเธอมีใครบ้างค่ะมา น้องจะเอาไง
ไปรอก่อนนะ ทานกาแฟรอแล้วเดี๋ยวดาเปลี่ยนเสื้อแล้วไปหา
โอเคน้องจะเปลี่ยนเสื้อด้วย
เรียบร้อย
อันนี้ดูเป็นดาเลย
กลับมาเป็นดาละ
กลับมาเป็นดาปกตินะคะ
นั่งนี่นะ
นั่งนี่ก็ได้ค่ะ นะคะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง passion ไปแล้วทีนี้มาพูดเรื่องของไอดอลมั่ง วันนี้เราได้เป็นต้นแบบให้คนละหลายๆคนแต่ตัวเราเองอ่ะต้องเคยมีต้นแบบมาก่อนมีใครบ้างพอจะบอกพี่อ้อมได้ไหมคะ
ไอดอลของเราที่อยากจะพูด ถึงวันนี้เลยจริงๆนะคะมันก็อาจจะไม่ใช่ เป็น ดารานักร้องสมดคนแรกเลย คุณยาย
คุณยายแท้ๆแม่ของแม่เนี่ยนะเป็นไอดอลในแง่ไหน
ใช่ คุณยายเป็นไอดอลในแง่ใช้ชีวิตและการคิดบวก
อ๋อเหรอคะ
ใครทำอะไรไม่โกรธไม่งอนไม่โมโห
นี่คือโตมากับยาย
คุณยายใช่คุณยายจะเป็นคนเลี้ยงซะมากกว่า
คือได้ในข้อนี้ของยายคือคิดบวกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าทีมงานเนี่ยนะคะจะไปเก็บภาพคุณยายมา งั้นเดี๋ยวเราไปฟังว่ายายพูดถึงหลานคนนี้ว่าอะไรมะ
อ่า
ประคองนักราจารย์เป็นยายของน้องดาค่ะ น้องดาตอนเด็กเลี้ยงง่ายเป็นคนชอบ รำร้องเพลงค่ะ ค่ะไม่ดื้อค่ะ เลี้ยงง่ายคือไปประกวดอะไรก็ได้ชนะมาตลอด ดีใจมากดีใจนะที่เขาหลานเก่งขนาดนั้นนะ <laughs> เก่งเวลาเข้าพรรษาทิ้งน้องดาจะต้องรำขึ้นหน้าเขาแจมารินเนี่ยรำกองยาว บอกน้องดาให้สู้สู้ไปตลอดลูกเจริญเจริญนะลูกนะยายรักดามาก <laughs> ค่ะ
อ่ะเมื่อกี้คุณยายผู้ซึ่งทำให้เราเป็นคนคิดบวกเหมือนท่านเป็นคนใจดี
อืม อืม
นะคะน่ารักและมีคนอื่นอีกเป็นคนในครอบครัวไหมคะถ้าคนถัดมา
คือทุกวันตั้งแต่ทำอัลบั้มมาตั้งแต่อัลบั้มแรกเนี่ยจะเห็นผู้หญิงคนนี้หัวเราะตั้งแต่เช้าจนเย็น
อือฮึ ค่ะ
ย่อมลองทาย
โอ้ถ้า ผู้หญิง
พอถึงหน้าดู
ที่พูดเนี่ยคนปกติหรือเปล่าคะคนอะไรหัวเราะได้ถึงเช้าถึงเย็นบ้ามันไม่ใช่คนปกติแล้วหัวเราะเช้าถึงเย็นเนี่ย
พี่คะ ที่เราพูดถึงนี่คือพี่เล็กบุษบาดาวเรืองนั่นเอง
อ๋อสวัสดีนะคะพี่บุษบาหวังพี่คงสบายดีตอนนี้พี่หัวเราะอยู่แน่เลยถ้าพี่ดู
ขอบคุณค่ะฝากตัวด้วยค่ะ ใช่
<laughs> เพราะพี่เล็กก็จะมีแค่นี้สมมติถ้าดูก็ <laughs> ให้มันพูดถึงฉัน
เออ
คนอะไรก็ไม่รู้
อยู่อย่างนี้ พี่เล็กเนี่ยจะเป็นไอดอลคนหนึ่งในการทำงานของดา
แต่เขาเป็นคนคิดบวก
คิดบวกเหมือนกันดาชอบคนคิดบวกแล้วรู้สึกว่า
อืม
ชีวิตมันเสียเวลากับการคิดลบๆไปทำไมอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ดาบอกว่าคนเราทำวันวันหนึ่งให้มันมีอะไรที่มันยิ้มได้ดีกว่า
นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้จากพี่เล็ก
ใช่ค่ะ
แล้วมีอีกคนไหมที่จะมีอิทธิพลกับเราที่เป็นแบบอย่างให้เราได้
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องทำงานเนี่ย
อืม
ดาเป็นนักร้องอยู่แล้วไอดอลที่เป็นนักร้องของดาอีกทีเนี่ย
อ่า อ่า
คืออะไรบ้าง
อ่าฮะ
ดาก็บอกว่าเฮ้ยดาขอพูดถึงคนที่กำลังจะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ที่เมืองไทยแล้วกัน
อ่า
Lady Gaga Gaga
ทำไมถึงชอบเลดี้กาก้า
Lady Gaga คือเขาที่ดาเคยอ่านประวัติเขานะคะจริงๆเขาก็เป็นผู้หญิงที่เกิดจากผับมาก่อนเหมือนกัน
ค่ะ ร้องเพลงในผับมาก่อน
ร้องเพลงในผับมาก่อน
อ่าฮะ
ได้เงินน้อยๆค่าตัวน้อยๆมาก่อน
อ่าฮะ
ดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองแบบว่าได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องเป็นนะ
ค่ะ
ก็เหมือนรู้สึกว่าเขาเป็นคนสู้ชีวิตเหมือนกันแต่คิดว่ามันเหมือนมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากมีพลังเหมือนเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะทำให้เรารู้สึกว่า
อ่า
คนเราอะทำได้เหมือนกันหมดแหละ
อ่าฮะ
ทุกคนทำอะไรที่อยากทำได้เหมือนกัน
อืม เราอยากทำอะไรเราทำได้
ใช
เราก็ต้องเลือกที่จะทำด้วยและลงมื่อทำนะคะนี่คือ3คนที่เธอเลือกนะคะว่าเป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลกับเธอทำให้เธอเป็นเธอทุกวันนี้หรือมองกลับไปแล้วเธอรู้สึกว่านี่แหละแบบเนี้ยคือแบบที่ดี
่ ใช ใช่ ใช่
แล้วเธอก็ไม่ได้หวงนะอ้อมเชื่อว่าถ้าจะมี3คนนี้เป็นแบบอย่างให้คนอื่นด้วยดาก็ happy
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเบรกต่อไปนะคะ inspiration ของเธอจะมีอะไรบ้างค่ะ
เรื่องราวมากมายอยู่ที่ไหน
ตรงนี้เอาว่าบรรยากาศตรงนี้มันดีตรงที่ว่าได้เห็นความตั้งใจของเด็กๆเขานะคะว่าเขามานั่งเกาะกลุ่มทำงานและเรียนหนังสือและอ่านหนังสือแลกเปลี่ยนกันนะว่าเป็นอะไรที่แบบเห็นแล้วชื่นใจนะ
ใช่ อืม
มันน่าชื่นใจดีอะแบบดูดิ
ดูน่ารักดีเลยอ่ะ
นะมันเป็นอะไรที่ บรรยากาศอย่างเงี้ยค่ะมันมีไม่นานนะในชีวิต
เราถึงชอบร้านกาแฟไง
มันจะเห็นความเป็นไปของคนกลุ่มที่เข้ามาใช่ไหม
ด้วยเราเห็นคนที่เขามาได้เหมือนได้ทำงานอย่างเช่นดามานั่งร้านกาแฟอย่างเงี้ยบางทีวันว่างๆอ่ะ 3 ชั่วโมงอ่ะเราสามารถคิดอะไรออกได้โดยการค่อยๆจิบกาแฟแล้วก็เหมือนค่อยๆคิดเรื่องงาน
อือฮึ อืม อืม อ่าฮะ
พอ ค่อยๆคิดเพราะว่าชีวิตเราอ่ะมันอยู่ใน on time แบบเร่งรีบมาโดยตลอดใช่ไหมคะตื่นเช้ามามีเวลาอาบน้ำ20 นาทีเสร็จแล้วออกไปทำงาน3 ชั่วโมงครึ่งกินข้าว20 นาทีหรือมันเป็นแบบ time machine แบบว่า
มันเป็นตารางชีวิต
โดนกรอบ
เรียกได้ว่าเป็นหน้าที่นะเป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบนะคะผลตรงนี้นะคะมันก็ส่งผลให้ดายืนอยู่ตรงนี้ได้มาเป็นปีที่เท่าไหร่นะ
เข้าปีที่8แล้วค่ะ
เป็นไงคะรู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกแก่
ถ้าจะพูดแบบนี้พี่ว่าปิดรายการไหมถ้า8 ปีรู้สึกแก่พี่จะไปฟ้องพี่มาช่าพี่จะไปฟ้องพี่ใหม่พี่จะไปฟ้องพี่ตู่นันทิดา
ไม่ต้องฟ้องเลย
8 ปีมันบอกแก่พี่
ไม่ใช่จริงๆพี่อ้อม
อ่ะก็ปีที่8แล้วทีนี้เนี่ย พอเราอยู่ตรงนี้มากๆเนี่ย เราได้เรียนรู้อะไรกับมันคะ
เรารู้สึกว่า เราอะอยู่ได้เพราะคนฟัง มันเหมือน
นี่คือสิ่งที่เรียนรู้ได้
แฟนเพลงเหมือนเชื้อเพลิงอะเหมือนแบบว่าเหมือนรถต้องมีน้ำมันเราก็ต้องเหมือนต้องมีแฟนเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่า
อืม อืม อือฮึ
เวลาร้องเพลงไปอะ
อืม
มันมีคนฟัง
อือฮึ
สิ่งที่เราทำไปอะเขามีคนเห็นเนาะ
อืม
มีคนรู้สึกกับบทเพลงที่เราร้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วมันมีเรื่องอื่นอีกไหมคะที่เป็น inspiration ให้กับดา
มีเยอะแยะมากมายเลยอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกวันนี้ได้รับมา
อ่าฮะ
คือการได้รับและการให้ต่อ ของดา
ก็คือการให้และการรับนั่นก็เป็นแรงผลักดันของดาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าโอกาสที่ดา สิ่งที่ดาได้มาทุกวันนี้ก็คือการให้จากพี่ผู้ใหญ่เหมือนกันคนหนึ่ง
อืม อืมอืม
ดาไปซ้อมห้องซ้อมอยู่ที่หนึ่งเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า น้องจะว่าไหมถ้าพี่ขอ write ซีดีเสียงของน้องเนี่ยเพลงของวงน้องเนี่ยไปให้เพื่อนพี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์ฟัง
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ฟังเขาก็ฟังอาทิตย์หนึ่งโทรมาเลยค่ะ
อืม
เด็กมัธยมต้นอ่ะ
อืม
เรียนกองแกงกองแกงเป็นนักกีฬาเป็นวันๆอยู่ดีได้โทรศัพท์จากแกรมมี่มาบอกว่าน้องเข้าไปคุยกันหน่อยเรื่องสัญญา
อืม อืม
ชีวิตพลิกเลย นั่นคือการให้โอกาสของเขาการให้เสร็จแล้วดาบอกว่าเฮ้ยทุกวันนี้ดาได้สิ่งนี้มา
อืม อืม อืม
ดาอยากส่งต่อให้คนอื่น
อืม
การให้ไม่จำเป็นต้องเรื่องเงินพี่อ้อมแต่ว่าเราให้คนได้หมดอะ
อืม อืม
ให้พื้นที่ให้พื้นที่นั่งให้น้ำใจให้รอยยิ้มให้การพูดคุยแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าในอนาคตเนี่ย
อืม
เราทำได้อะดาอยากเป็นเจดันอะเขาเรียกว่าเจดันก็ได้พี่
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอยากเป็นเจดันอ่ะอ่ะเจ๊จะดันอะไรเจ๊ลองว่ามาสิเจ๊
จะเป็นเจดันอะ เจ๊อยากให้เด็กๆอะที่เก่งอะแต่มันไม่มีโอกาสอะ
อืม อ่า อ่าฮะ
เด็กเก่งเยอะนะดาว่าแต่ว่ามัน
อ่าฮะ
โดนมองข้ามอะ
อ่ะเจ๊
อาจจะโดนมองข้ามเรื่องว่าไม่สวย อาจจะไม่หล่อ อาจจะเตี้ยล่ำดำสิวไปนิดนึง
แล้วผิดอะไรเกิดมาเป็นอย่างนั้น
ใช่เราคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ณตอนนี้เราก็เลยคิดว่าเราเคยได้โอกาสอย่างนั้นแล้วเราควรจะส่งต่อโอกาส โอกาสสำคัญที่คนเราเก่งเยอะแยะแต่โอกาสไม่ได้มีให้ทุกคน
ดาคิดว่าโอกาสมันมีแต่เราไม่คว้าหรือจริงๆแล้วโอกาสมันไม่ได้อยู่ในอากาศเยอะขนาดนั้น
ประมาณนั้นอะ โอกาสมันไม่ได้มีอยู่ทุกที่อะ โอกาสมันอาจจะแบบว่า ถ้าดาไม่เจอพี่คนนั้นในวันห้องซ้อม ถ้าวันนี้ดาไม่เป็นคนให้โอกาสเขา อะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าดาอยากถ้าดามี home office อันนึงนะคะดาอยากเป็น home record ก็คือให้เด็กๆส่ง demo มาแล้วเราจะขยันฟัง แล้วเราก็จะแบบ คัดเด็กดีๆเก่งๆอ่ะ ปั้นเขา
นี่คือความตั้งใจเพราะว่าพื้นฐาน
การส่งต่อโอกาส
คือแสดงว่าทั้งหมดทุกอย่างที่มันเป็นแรงบันดาลใจให้ดามันเนื่องมาจากเพราะดาได้รับสิ่งเหล่านั้นดาถึงอยากจะส่งมันกลับไปมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนปิงปองได้มาส่งกลับได้มาส่งกลับเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เราเราก็จะผลักดันแรงบันดาลใจเหล่านี้กลับไปแล้วมันสะท้อนกลับไปที่งานของเราและตัวตนของเราด้วย
ใช่
นี่คือทั้งหมดที่ดาเป็น พูดถึงอันนี้ละอ่ะงั้นอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ตอนเราเดินขึ้นมาเราคุยกันไปนิดๆๆนะเรื่องคอนเสิร์ต
ใช่
ดากำลังจะมีคอนเสิร์ตเหมือนกันนะคะไหนๆก็จะมีละอ่ะ ฝากออกสื่อเลยแล้วกัน
ได้ค่ะวันนี้นะคะก็เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนนะคะก็ขอบคุณมากๆที่นี่เป็นกำลังใจที่ดีนะคะสำหรับแฟนเพลงทุกคน 23 มิถุนายนนี้นะคะดาเอ็นโดรฟิน Magic of the Night ชวนพี่อ้อมไปด้วยนะคะที่ Impact Arena ค่ะก็จะเป็นคอนเสิร์ตจริงๆแล้วเดี่ยวของดาครั้งที่ 3 เท่านั้น
เล่นใหญ่อยู่เนี่ยเล่น Impact Arena
แล้วตัวดาเหลือแค่นี้
อุ้ยหนึ่งแต่นะคะอ้อมยังเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้นะคะต่อให้ตัวเธอเล็กนะคะแต่พลังเสียงเธอไม่เล็กจริงๆวันที่ 23 เตรียมตัวให้พร้อมเราเป็นกำลังใจให้แล้วเราจะไปเจอกันค่ะนะคะและนี่คือดาเอ็นโดรฟินค่ะขอบคุณนะคะ
23 มิถุนายนเจอกัน ขอบคุณค่ะ
เจอกันใหม่วันหยุดนะคะฤกษ์ครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เรื่องราวมากมายอยู่ที่ไหน